ดูสิ ฉันเบื่อทรงผมของฉันจังเลยอ่ะ ส่องกี่ครั้งกี่ครั้งนะ มันก็เป็นผมบลอนด์แถมยังดูสีฟูไปหมดเลย ไม่เห็นชอบเลย ผมอยากโศกแบบนี้น่ะ ตอนนั้นน่ะเปลี่ยนสีผมเป็นสีม่วง แม่ก็ห้าม เอ๊ะ แต่แม่เคยบอกว่าถ้าขออนุญาตก่อนนะ แม่จะไม่ว่าสักคำ แม่คะ แม่คะ หนูอยากจะขออะไรหน่อยนะคะ ว่าไงจ๊ะลูก ว่าอะไรมาว่ามาเลยสิจ๊ะ หนูอยากจะขอเปลี่ยนสีผมอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ หาอะไรนะ โอ้ยฮันน่าจ๊ะ ครั้งที่แล้วแม่ก็บอกว่าไม่แล้วไง เอ้า แต่ครั้งที่แล้วอะแม่บอกหนูเองนะจ๊ะ ว่าเนี่ยถ้าหนูจะอยากจะเปลี่ยนสีผมอะก็ให้มาขออนุญาตคุณแม่ก่อน โอ้ยไม่ได้หรอกจ้า ลูกรู้ไหมว่าการเปลี่ยนสีผมตั้งแต่ยังเด็กขนาดนี้มันไม่ดีเลยนะ มันเป็นสารเคมีมันอันตรายรู้ไหม อย่าเอาเป็นว่าถ้าลูกอายุ18ก่อน ค่อยมาขอแม่อีกทีละกันนะ โหแม่อะทำไมแม่พูดอย่างนี้อะคะ แต่หนูเบื่อแล้วว่าหนูชอบสีผมครั้งนั้น หนูทำสีม่วงสวยมากเลยอะรอแล้วตอนนี้หนูเพิ่งอายุ9ขวบอะให้รออีก9ขวบ โอ้โห นานชะมัดเลยอะหนูไปดีกว่า แม่ไม่เข้าใจฉันเลยอะฉันนะแค่อยากจะเปลี่ยนสีผม ฮ่อน่าเบื่อ ฉันว่าฉันนอนดีกว่า โอ้ย ง่วงจังเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเช้าเร็วจังเลยฮะ ง่วงจังเลยอ่ะ ลุกดีกว่า เอ้านั่นไงเอมม่า เอมม่าตื่นแล้วนี่ เอมม่าทำอะไรอยู่จ๊ะนั่น พี่ฮันน่าคะ หนูกำลังจะกินขนมอยู่ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนดีกว่าฮะ เอ๊ะ ทำไมหนูดูเหมือนทุกอย่างมันเล็กไปหมดเลยฮะ ขาฉันมันก็ดูใหญ่ขึ้น แต่ทำไมสิ่งของในบ้านมันดูเล็กลงไปหมดเลยล่ะ เป็นอะไรไปเนี่ย แปลกๆแฮะ ไหนส่องกระจกหน่อยสิ ดูหน้าตาสวยๆของฉันหน่อย อ๋อ นี่มันอะไรน่ะ เอ้ย นี่มันฉันเหรอ ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะ เฮ้ย ฉันตัวโตมากเลย ฉันหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลย เฮ้ย เอมม่า เอมม่า เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ว่าไงคะพี่ฮันน่า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คือเอมม่าสังเกตว่าพี่เปลี่ยนไปไหมอะ รู้สึกไหมว่าพี่เปลี่ยนไปน่ะ ดูสิ หนูไม่เห็นว่าพี่ฮันน่าจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ พี่ไม่เปลี่ยนไปหรอ พี่เปลี่ยนไปตั้งเยอะเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปดูกระจกที่ห้องคุณแม่ก่อน เฮ้ย ตัวพี่โตเท่ากระจกแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปฟ้องคุณแม่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนน่ะ หนูว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณแม่ ว่าไงจ๊ะฮันน่าเอาลงมาพอดีเลย แม่กำลังจะชงกาแฟให้เลยนะคะ กาแฟเหรอคะ คือ เอ๊ะ หนูไม่ค่อยกินกาแฟเลยอะ อะ พูดอะไรแปลกๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ชงให้ละกันนะจ๊ะ ได้ลองกาแฟก็ดีแฮะ ว่าแต่คุณแม่คะ คุณแม่สังเกตเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากบนตัวหนูบนร่างกายหนูบ้างไหมคะ ก็ไม่นี่จ๊ะ ก็เหมือนเดิมทุกประการเลย มีอะไรเหรอฮันน่าพูดจาแปลกๆนะวันนี้น่ะ เอาเป็นว่าดื่มกาแฟยามเช้ากันดีกว่านะจ๊ะ ลองดูก็ได้ค่ะ แหละแม่คะ ทำไมกาแฟรสชาติห่วยแตกขนาดนี้อะหนูไม่ชอบเลย มันขมจะไม่มีเลยอะ เอ๊ะ วันนี้ฮันน่าพูดจาแปลกๆนะจ๊ะเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่าลูกเป็นอะไรไปน่ะ อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรค่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับกาแฟแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนูไปขอตัวก่อนนะคะ โอ้ยตายแล้ว ฉันนะ ตื่นขึ้นมา ก็กลายเป็นอายุ18ไปซะแล้ว เอ๊ะ หรือว่าคำขอของฉันที่ฉันคิดไว้เนี่ยก็กลายเป็นจริง แค่นี้ฉันก็ทำสีผมใหม่ได้แล้วนะสิ นี่จัดมันซะเลย ตัดผมซะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมเป็นสีม่วง ไหนขอดูกระจกหน่อยสิ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ฉันน่ะ ทำไมมันดูหน้าตา มันไม่เข้ากับฉันเลยอะ ฉันดูแก่ขึ้น แล้วฉันก็ดูสีผมแบบนี้มันดูไม่โอเคเลย ฉันอยากจะเปลี่ยน ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ในร่างกายอายุ18แบบนี้อีกแล้วอะ ฉันอยากกลับไปมีสีผมสีบลอนด์บลอนด์เหมือนเดิม ถ้าฉันเข้านอนปุ๊บพรุ่งนี้ฉันจะตื่นขึ้นมาเป็นฮันน่าคนเดิมหรือเปล่านะ